สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights ค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Channel Melody in Game กับขนมโก๋สิจ๊ะนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะชวนเพื่อนๆนะไปตะลุยหอคอยไม่สิ้นสุดชั้น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กันค่ะ ซึ่งในชั้นนี้เนี่ยขนมโกก็ไปตีห้องทองคำจนศัตรูอ่อนแรงค่ะถึงขีดสุดและที่ เก้าทับเก้า นะคะ <laughs> หลังจากนั้นเราค่อยมาตีนะ เออ มันจะทำให้เราตีได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ของรางวัลที่เราจะได้รับในชั้นนี้นะคะ ก็คือทอง หกแสนแน่อู้อยากได้มากเลยนะ เพราะว่าขนมโกใช้ทองไปหมดเกลี้ยงแล้วนะคะ ศัตรูที่เราจะต้องเจอนะ ก็จะมีเนีย มีลูลี่นะคะ โจ๊กเกอร์ เมย์ แล้วก็โนโฮค่ะ โอ้โห เมย์กับโจ๊กเกอร์เนี่ยเขาเป็นแฟนกันนะ แล้วเขามาคู่กันด้วย หืม พลังนี่ต้องอภิมหาศาลแน่เลยนะคะ <laughs> ก็ว่าไปนะ อ่ะ สิ่งที่เราต้องระวังจากชั้นนี้ก็คือเนียนะคะ เพราะว่าจะมี ไฟช็อตนั่นเองนะคะ แล้วก็ ศัตรูในชั้นนี้เนี่ยแทบทุกตัวนะคะ ลบ buff เราได้หมดเลยนะ เพราะฉะนั้นขนมโกไม่เอาตัวที่เป็นซอมบี้ไปอย่างแน่นอน ตัวที่เป็นซอมบี้นะคะ ก็คือตัวที่มันตายแล้วก็เกิดมาแล้วก็แบบ มีอมตะนั่นแหละ เออนะคะ ไปดูกันว่าโกใช้ตัวไหนนะ อ่านี่นะคะ คล้ายๆทีมเดิมจากชั้นที่แล้วนะคะ แต่ว่า มีเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยค่ะ ก็นี่เลยจะขอใช้ damage นะคะ จากรินนะคะ อยู่ข้างหลังตัวเดียวเดี่ยวๆเลยตีแรงๆเลยนะคะ แล้วก็เอาคารินนะคะ มาช่วย heal ช่วยชุบนะ แล้วก็มี เอสกับคาม่านะคะ มาช่วยเพิ่ม damage ให้นะ แล้วก็นี่เลยนะคะยูรินะคะ สาวสวยเซ็กซี่นะ อยากใช้ไม่มีอะไรมาก อยากใช้นะคะยูรินะคะ ยูริเนี่ยจะลด def ฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะคะ ก็จะทำให้ฝั่งเราเนี่ยตีแรงขึ้นนั่นเองอ่ะมา อ๋อ นอกจากนี้เนี่ยยูริเนี่ยก็ยังมี skill ที่ เร่ง turn สอง turn ด้วยอ่ะพูดถึงเร่ง turn ก็จะมีทั้งเอสแล้วก็คาม่าด้วยเนาะที่ขนมโกเอาเข้ามาใช้นะคะ เพราะว่าเนียกับลูลี่เนี่ยมันมีอมตะนั่นเองนะคะ เราต้องลบออก ในส่วนของเพื่อนนั้นขนมโกคิดว่าจะ awake ตัวต่อไปก็คือเฮเลเนียค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นขอยืมเฮเลเนียเพื่อนมาใช้เลยแล้วกันเนี่ยนะคะ โอเคไปเริ่มกันค่ะ มาเลยขอเปิดด้วย skill เอส ก่อนเลยแล้วกันนะคะ ขอลบ buff ออกไปก่อนค่ะ เพราะว่าในชั้นนี้ศัตรูเนี่ยเจ้าลูลี่แล้วก็เจ้าเนียเนี่ยมี buff แค่สอง turn นะ นี่เรียบร้อยค่ะ พอลบออกไปแล้วก็สามารถตีปกติได้แล้ว ไม่ใช่ตีปกติสิ ใช้ skill ของรินได้ค่ะ คือ skill ของรินมันไม่ทะลุ buff ค่ะทั้งสอง skill เลย แต่มันแรงไงนะ ต้องขอลบออกไปก่อน อ้าวโนโฮยังอยู่ คิดว่าโนโฮจะไปด้วย ยังไม่ไปนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวขอใช้เป็น skill บนของรินเลยแล้วกันค่ะ ลองดูว่าจะเอาอยู่ไหมนะ เอ้า <laughs> ยังกำจัดเนียออกไปไม่ได้นะคะ แต่เอสเราก็จะไปแล้วเหมือนกัน skill นี้ติดไฟช็อตค่ะ นั่นไง ติดไปคารินนะคะ ว่าจะ heal heal ไม่ทัน ไม่เป็นไรค่ะ heal รอบหน้าแล้วกันค่ะ นี่ wave นี้ขอ heal ก่อน นี่ เราได้ออก skill ก่อนนะคะ นี่ heal เลยเรียบร้อย โดนเนียเร่ง turn ค่ะ skill นี้ <laughs> เดี๋ยวขอใช้ skill บนของยูริ นี่ป้าบนี่นะคะ ดูดูไม่ค่อยเข้าเลยเนาะ ไม่ไม่ใช่อะไรอยากใช้เฉยๆนะ <laughs> โอ้โห จะไปแล้วนะคะยูริ นี่ขอใช้ skill ก่อน เดี๋ยวไม่ได้ใช้ คือยูริมีตายเกิดค่ะ เพราะฉะนั้นนี่นะคะ ตายแล้วก็เกิดมาอย่างนี้ ไม่มีปัญหาค่ะ อือหือไปแล้วค่ะเอส เดี๋ยวขอชุบเอสขึ้นมาก่อนนะคะ เพราะว่า ยังไม่อยากเอาเฮเลเนียเพื่อนมาใช้ตอนนี้นะ กะว่าจะไปใช้ wave สามนะ ถ้าเกิดถ้าเกิดเอสตายนะคะ อุ๊ย คาริน อ้าว คารินก็ไปนะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอใช้ skill ของ รินไปก่อนค่ะ <laughs> ริน มีทั้งริน มีทั้งคาริน เริ่มจะสับสนแล้วนะ ฉันพูดอะไรออกไปอย่างงี้นะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวขอชุบเอสก่อนมานะ เอ้ย เดี๋ยวขอชุบเอสมาก่อนนะ <laughs> มาเลย เอายังไม่มา เดี๋ยวเดี๋ยวรอโนโฮแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะ ชุบเอสขึ้นมา อ่ะแค่ตีปกติก็น่าจะตายแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอกันเหนียว เอาเอสไปตีก่อนนะคะ หนูตียังไม่ค่อยเข้าเลยนะ อ่ะ มาตีเลย เอสตีไม่ค่อยเข้าค่ะ อุ้ยดูขนาดใช้ skill แล้วยังตีไม่เข้าเลยดูดิ <laughs> คือเอสเวลสามหกเท่านั้นเองนะคะ คืออยากได้อะอยากได้แต่มันไม่ได้ ไม่รู้ทำไงนะ <laughs> อ่ะ skill นี้ขอลบ buff ก่อนนะคะ นี่นะคะ ลบ buff สาม สาม turn ค่ะ ของคาม่า ไม่น่าจะไปถึงเนีย เออ ไม่ถึงจริงด้วยนะคะ ไม่เป็นไรได้ลูลี่ก็โอเค หลังจากนั้นเหมือนเดิมค่ะ เราจะขอใช้เป็น skill ของริน skill ล่างนะคะ ตีเข้าไปเลย นี่ปับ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 อ่ะ เรียบร้อยได้ไปสามตัวนะคะ อืม โอ้ เราโดน skill ของโนโฮ skill นี้เข้าไป ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยว skill ต่อไปขนมโกขอใช้ นี่ ไม่มีอะไรมากอยากใช้นะ <laughs> skill Awake นะคะ ดูแทบไม่ทันนะคะ มันเร็วมากนะ <laughs> Awake ของยูรินะคะ นี่ ขอใช้ต่อเลยคือไม่มีอะไรค่ะ อยากใช้ skill ของยูริเรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่ มันเร่ง turn ค่ะ แต่ว่าเร่งได้แค่สอง turn เพราะฉะนั้นเนี่ย อมตะของเนียยังคงอยู่นะ อ่ะ ยูริตายไม่เป็นไรเกิดใหม่นะ เดี๋ยวขอเร่ง กะว่าจะเร่ง turn ของเอสไม่ทันนะคะ <laughs> ชุบมาค่ะ แล้วก็เร่ง turn มันไปอีกรอบนึง ไม่งั้นมันตีไม่เข้านะคะ คือจริงๆใช้ skill คาม่า skill ล่างก็ตีเข้าค่ะ แต่ว่า ขอลบ buff มันออกให้หมดก่อนดีกว่าค่ะ เพราะว่าเราจะใช้ skill ได้ของทุกตัวนะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราใช้ skill ของคาม่าได้ skill เดียวอะที่ที่ที่เข้าอมตะของเนียนะ เออนะว่าจะเอาเฮเลเนียเพื่อนมาใช้จะได้ใช้ไหมเนี่ย <laughs> นี่ skill นี้ของรินนะคะ skill ล่างแรงมากป้าบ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 เรียบร้อยค่ะ <laughs> เรียบร้อยแล้วนะคะกะว่าจะใช้เฮเลเนียเพื่อนมานะแต่ว่าไม่ได้ใช้เลยโอเคเอาไว้รอบหน้าแล้วกันนะคะ <laughs> ได้มาแล้วค่ะทองหกแสนเน่นะ รู้สึกรวยนะคะสัมผัสได้ถึงความรวย <laughs> คือใช้ทองไปหมดแล้วนะคะใช้ awake ตัวนู้นนี่นั่นนะแล้วก็ใช้ไป เอ่อตีบวกอุปกรณ์นะหมดแล้วนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะนี่คือแนวทางในการตีหอคอยไม่สิ้นสุดชั้นหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดอีกแนวทางหนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เอ่อมีข้อสงสัยนะว่าจะ awake ตัวไหนก่อนดีนู่นนี่นั่นนะคะก็ลองดูนะคะชั้นนี้เนี่ยขนมโก๋ใช้ตัว awake สองตัวก็คือคาริตนะคะแล้วก็ยูริค่ะคือยูริที่เอามาใช้เนี่ยก็ใช้ skill แบบมั่วๆด้วยนะ <laughs> แค่อยากใช้เฉยๆนะคะแต่ว่านะเอาจริงๆมันก็ได้ประโยชน์เหมือนกันนะเพราะมันมีเร่ง turn นั่นเองนะคะ อ่ะก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะคะสำหรับชั้นไม่เออสำหรับหอคอยไม่สิ้นสุดชั้นหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีตัวคล้ายๆขนมโก๋ก็เอามาใช้ได้เลยนะคะเพราะว่าขนมโก๋ไม่มีราเชลค่ะก็เลยใช้แบบนี้ไปนะคะโอเคส่วน ในชั้นหนึ่งร้อยสามสิบสองนั้น อ้าวกดผิด <laughs> อ่ะชั้นหนึ่งร้อยสามสิบสองนะคะเดี๋ยวขนมโก๋ขอไปท้าทายศัตรูด้วยการไปตีห้องทองคำนะคะให้อ่อนแรงถึงที่สุดกันนะเพราะว่าหูหินมากๆเลยนะชั้นนี้นะคะเพราะว่านี่คือทีมถึกในอารีนายุคก่อนหน้านี้นะคะโอ้โหไม่อยากจะคิดเลยนะคะว่าตียากสักแค่ไหนนะอ่ะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะคะ <laughs> โอเคค่ะคลิปนี้นะคะสำหรับในส่วนของชั้นหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดก็ฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะถ้าชอบถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย